คุณเคยเจอกล่องที่ผิดสเปค หลุดจากกระบวนการ คิว ซี และไปถึงมือลูกค้าหรือเปล่า ปัญหานี้จะหมดไปด้วยแอปพลิเคชัน การตรวจสอบกล่องบรรจุภัณฑ์ที่แม่นยำและรวดเร็ว เริ่มจากการตรวจบาร์โค้ดและ คิว อาร์ Code ด้วยกล้องรุ่น DataMan สองร้อยเก้าสิบ และ สามร้อยเก้าสิบ สามารถอ่านบาร์โค้ดบนกล่องได้รวดเร็วและแม่นยำ รองรับทั้งบาร์โค้ดธรรมดาและ ดี พี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นกล่องแบบไหนก็อ่านได้ครบ จบในตัวเดียว ถัดมากับการตรวจสอบข้อความด้วย OCR Reading กับกล้องรุ่น Insight สองพันแปด แม้ตัวหนังสือจะซีดจางหรือพิมพ์ไม่ชัดก็สามารถแยกแยะและอ่านได้แบบไม่พลาด และสำหรับ Defect Detection การตรวจหารอยบุบตำหนิหรือรอยขูดขีด สามารถตรวจสอบได้ด้วยกล้อง Insight สามพันแปด ช่วยให้การตรวจสอบมีความเร็วและความถูกต้องสูง สุดท้ายกับการวัดขนาดและเช็คตำแหน่งกล่องด้วยกล้องรุ่น สามดี เอ หนึ่งพัน ให้การวัดขนาดและเช็คตำแหน่งกล่องถูกต้องและตอบโจทย์การผลิต ทุกขั้นตอนเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที ไม่ว่าผลิตกี่พันกล่องก็มั่นใจได้ว่า ทุกชิ้นผ่านการตรวจอย่างละเอียด สนใจติดต่อทีมงานมืออาชีพ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ riverplus dot com.